เรียกว่ายังวุ่นอยู่ครับเกี่ยวกับโค้ชทีมชาติไทยของเราครับที่ล่าสุดโค้ชด่วนก็ได้ลาออกจากทีมชาติไทยแล้วทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยก็ได้แต่งตั้งโค้ชยะครับณัฐพลศรีสมุทรนาคขึ้นมาเป็นโค้ชสาวไทยเราแทนนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ช็อกแฟนๆเหลือเกินที่โค้ชด่วนดันลาออกแบบสายฟ้าแลบครับจริงๆก็ไม่สายฟ้าแลบนะครับเพราะว่ามีข่าวออกมาว่าโค้ชด่วนเนี่ยยื่นลาออกตั้งแต่จบเอเชียนเกมที่เราได้แชมป์เอเชียนเกมแล้วนะครับปรากฏว่าทางสมาคมก็ได้ออกมาบอกว่าหาโค้ชไม่ทันนะครับซึ่งโค้ชออสเองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ทางโค้ชด่วนเองเนี่ยมักจะบ่นว่าสุขภาพไม่ดีครับหลังจากนั้นทางสมาคมเนี่ยก็ได้หารือกันซึ่งก็มีแผนนะที่จะใช้โค้ชต่างชาติครับแต่ว่าโค้ชออสเองก็บอกว่าเตรียมตัวไม่ทันจึงเป็นแผนถัดไปนะครับก็เลยใช้โค้ชยะแทนโดยที่ให้โค้ชยะเนี่ยวางแผนเตรียมงานครับทั้งศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรวมทั้งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ ซี วี ลีกนะครับคือสามรายการด้วยกันที่โค้ชยะต้องรับผิดชอบและก็คุมทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเราในการแข่งขันนะครับโดยที่โค้ชยะเองครับก็เตรียมที่จะเรียกสาวไทยชุดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้รายงานตัวในวันที่หนึ่งมีนาคมครับแถมยังบอกอีกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนกับการคัดเลือกผู้เล่นมาเล่นในรายการนี้ส่วนนักกีฬาที่เล่นในลีกต่างประเทศเนี่ยคาดว่าจะกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติในช่วงเดือนเมษายนครับและนักกีฬาที่เล่นในประเทศก็จะเข้าแคมป์ในช่วงต้นเดือนมีนาคมตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะถ้าเราฟอร์มดีมันก็จะส่งผลไปถึงโอลิมปิกเราก็มีโอกาสที่จะไปเล่นโอลิมปิกได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะยากหน่อยแต่ก็ยังมีโอกาสถ้าเกิดว่าเราเตรียมทีมดีๆและสามารถทำฟอร์มที่ดีได้ในการแข่งขัน คือโค้ชยะเองก็มั่นใจเลยครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนในการเรียกผู้เล่นมาเสริมทีมกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอติดตามกันได้นะครับโค้ชยะเองก็ถือว่าเป็นลูกมือของโค้ชออสโค้ชออสมาก่อนนะครับและก็เคยคุมทีมหลังจากที่โค้ชออสวางมือด้วยซึ่งทั้งทางเพจ FIVB เนี่ยก็ได้อัปเดตและก็โพสต์ร่วมยินดีกับสาวไทยเราเรียบร้อยนะครับกับการที่เราเปลี่ยนแปลงโค้ชใหม่โค้ชด่วนเนี่ยก็ลาออกรวมถึงทางฝั่งจีนด้วยครับทางฝั่งจีนเนี่ยเขาก็ทราบข่าวรู้ข่าวแล้วนะครับว่าไทยเราเปลี่ยนโค้ชซึ่งเห็นแบบนี้จีนก็กังวลนะครับว่าไทยเราจะมีรูปแบบการเล่นที่เป็นแบบไหนจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นหรือเปล่าหรือว่าฟอร์มสาวไทยเราจะเล่นดีขึ้นหรือว่าแย่ลงจีนเองก็ยังกังวลอยู่ครับตอนนี้เพราะถือว่าเขาประมาทเราไม่ได้เหมือนกันถ้าอยากชนะเราก็ต้องส่งชุดใหญ่มาแข่งขันเท่านั้นครับเพราะว่าในแมตช์ชิงเอเชียนคัพเนี่ยเขาไม่ได้ส่งชุดใหญ่มาครับก็เลยแพ้ไทยเราทำให้เราเนี่ยคว้าแชมป์เอเชียไปในตอนนั้นนะครับซึ่งหนังสือจีนก็ยังจับตามองว่าความฝันในการไปโอลิมปิกของเราจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เปลี่ยนโค้ชจีนนี่ก็ยังจับตามองเราอยู่ตลอดนะครับเพราะถือว่าสาวไทยของเราก็เป็นทีมเอเชียอันดับสามอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นจีนอันดับสองญี่ปุ่นอันดับสามจะเป็นไทยเรานะครับที่เป็นคู่แข่งตัวฉกาจของเขาเลยตอนนี้จะประมาทไทยเราไม่ได้แล้วนะครับส่วนนักฟักฝั่งของ FIVB ครับก็เรียกว่าดันเราสุดฤทธิ์เหมือนกันการที่อยากให้สาวไทยเราไปเล่นโอลิมปิกมีทางเดียวก็คือต้องทำผลงานในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกให้ดีที่สุดโดยนักสื่อของ FIVB เนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์ถึงโอกาสที่วอลเลย์บอลสาวไทยเราจะได้มีโอกาสไปโอลิมปิกเกมที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับโดยเขาก็ได้ออกมาบอกว่า แม้ว่าสาวไทยเราเนี่ยจะพลาดลุยโอลิมปิกในรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายแต่ว่าก็ยังเหลือตั๋วอีกห้าใบให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยได้ลุ้นซึ่งยังเหลือโควต้าอีกห้าโควต้าเลยนะครับและสาวไทยเราก็อยู่อันดับที่สิบสามของโลกมีโอกาสแค่ไหนที่จะได้ไปโชว์ฝีมือที่ปารีสฝรั่งเศสพาดหัวตัวใหญ่เลยนะครับสำหรับทาง FIVB ซึ่งเขาก็ได้มาวิเคราะห์ครับเขาบอกว่าสำหรับทีมอันดับที่ดีที่สุดในทวีปตอนนี้ยังไม่มีทีมจากทวีปเอเชียที่ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกซึ่งทาง FIVB เขาก็มาวิเคราะห์ว่าทีมที่จะฟาดฟันกันเพื่อชิงสองโควต้านี้ก็น่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่นที่ได้สองโควต้านี้ไปนะครับและก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือสำหรับทีมอันดับโลกที่ดีที่สุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกมันก็จะเหลืออีกสามโควต้าที่เหลือครับทางวอลเลย์บอลเนี่ยเขาบอกว่าสามโควต้านี้จะมอบให้กับทีมอันดับโลกที่ดีที่สุดที่ยังไม่ได้ไปโอลิมปิกซึ่งหากพิจารณาจากอันดับโลกตอนนี้ทีมที่จะมาขับเคี่ยวกันเพื่อช่วงชิงโควต้าได้แก่อิตาลีญี่ปุ่นและก็เนเธอร์แลนด์ที่จะแข่งกันเพื่อได้สามโควต้านี้ครับเพราะโควต้าของทวีปเอเชียทางวอลเลย์บอลก็มองว่าจีนอาจจะได้ไปซึ่งเขาก็ยังบอกต่อครับเขาบอกว่าหากดูเงื่อนไขตอนนี้ทีมชาติไทยของเราก็จะต้องทำคะแนนให้อยู่ในสิบอันดับแรกเพื่อคว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิกซึ่งสาวไทยเราก็ยังมีโอกาสทำคะแนนสะสมได้นะครับจนจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่จะเริ่มแข่งขันในวันที่สิบสี่พฤษภาคมถึงสิบหกมิถุนายนทาง FIVB ก็ปิดท้ายบอกว่าอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้เข้าไปสร้างประวัติศาสตร์ลงเล่นในโอลิมปิกเป็นครั้งแรกให้ได้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นทางฝากฝั่งทางสื่อของ FIVB ครับที่ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าไทยเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปโอลิมปิกซึ่งมีทางเดียวที่เราจะได้ไปก็คือเก็บคะแนนเก็บแต้มมาได้เยอะๆต้องไม่ต่ำกว่าหกสิบคะแนนครับเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เองมีสองร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนใน World Ranking นะครับส่วนไทยเรามีสองร้อยยี่สิบสองคะแนนลุ้นให้เนเธอร์แลนด์นี่แหละครับผลงานไม่ดีในเนชั่นลีกแล้วไทยเราผลงานดี ชนะทีมใหญ่ๆได้หรือว่าแบ่งแต้มจากทีมใหญ่ได้เนี่ยโอกาสเราก็ยังมีนะครับก็ถือว่าเป็นแรงกดดันนะสำหรับโค้ชยะที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมชาติแล้วต้องรับแรงกดดันรับความคาดหวังแบบนี้ครับส่วนแฟนๆต่างชาติครับก็เรียกว่าเข้ามาคอมเมนต์พูดถึงไทยเรากับการที่เราเปลี่ยนโค้ชและก็มีเป้าหมายมีความหวังที่จะยังไปเล่นโอลิมปิกอยู่ก็เรียกว่าฝรั่งเนี่ยให้ความสนใจเราเหมือนกันนะก็มีหลายๆเมนต์ที่เข้ามาเมนต์พูดถึงไทยเราเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเปลี่ยนโค้ชในแมตช์สำคัญในรายการสำคัญขนาดนี้หรืออีกเมนต์หนึ่งเขาก็บอกว่าโอลิมปิกคือจุดมุ่งหมายของทีมชาติไทยเพราะว่าพวกเขาเกือบได้ไปแล้วในยุคเจ็ดเซียนคือก็มีหลายเมนต์ที่พูดถึงไทยเราครับบอกว่าเราก็มีความหวังอยู่นะกับการที่เราจะไปโอลิมปิกซึ่งแอดก็ได้รวบรวมให้คุณผู้ชมรับชมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนต์แรกกันก่อนเลยครับเมนต์แรกเขาบอกว่า เราคงคิดถึงโค้ชอะไรจริงๆเขาเป็นคนพิสูจน์ว่าคนที่แสนดีสามารถประสบความสำเร็จในการฝึกสอนได้ ดีต่อประเทศไทยต้องการโค้ชที่ใช้ระบบใหม่และผู้เล่นที่มีประสบการณ์คือไม่ดีเลยครับเพราะว่าเปลี่ยนโค้ชไปแล้วก็ยังใช้โค้ชไทยเหมือนเดิมเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยซ้ำนะครับเอาเรามาต่อที่อีกเมนหนึ่งเขาบอกว่าโค้ชดนายยินดีต้อนรับสู่โปรลีกาอินโดนีเซียนี่น่าจะเป็นแฟนอินโดนีเซียนะครับโค้ชด่วนเองก็ได้ทีมเรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนยังไม่เปิดเผยออกมา เอาเรามาต่อที่อีกเมนหนึ่งเขาบอกว่าแล้วเมื่อไรไทยจะได้เป็นสนามชิงชนะเลิศล่ะนอกจากนี้เขาจะเปลี่ยนไปก็อย่าหวังให้ทีมไทยเป็นทีมที่ดีสุดในอาเซียนเมนต่อมาเลยครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าข้อแตกต่างของทีมไทยที่เปลี่ยนโค้ชคือต้องการไปโอลิมปิกให้ได้เพราะว่าผู้เล่นของพวกเขาไปเล่นต่างประเทศกันมากขึ้นจริงครับคือทีมชาติไทยของเราสาวไทยของเราก็ไปลุยต่างแดนต่างประเทศกันมากขึ้นอย่างลีกญี่ปุ่นเนี่ยไปกัน เจ็ดแปด คนลีกเกาหลีก็ไปกันสี่คนไม่ต้องพูดถึงลีกเวียดนามครับลีกเวียดนามไปกันทุกปีและก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ไปเรื่อยๆนะครับศักยภาพสาวไทยเราตอนนี้ก็ไม่แพ้ผู้เล่นต่างชาติแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวก็คือโค้ชต่างชาติที่เราอาจต้องใช้งานหน่อยเอาละต่อที่อีกเมนนึงเขาบอกว่าไทยเป็นทีมที่ดีแต่การเปลี่ยนโค้ชในช่วงนี้จะทำให้ระบบของทีมมีปัญหาในการแข่งขันรายการสำคัญอันนี้ก็จริงอีกครับคือรายการสำคัญอย่าง VNL สองพันยี่สิบสี่ที่มีผลพ่วงต่อไปถึงโอลิมปิกเกมเป็นรายการที่สำคัญมากรายการที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่เราก็มาเปลี่ยนโค้ชกลางคันต้องมาดูว่าการแข่งขันเนี่ยจะส่งผลหรือเปล่าครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามสาวไทยเรานะครับเอาละมาต่อที่อีกเมนนึงเขาบอกว่า โอลิมปิกคือจุดมุ่งหมายของทีมไทยในยุคเจ็ดเซียนพวกเขาเกือบทำได้แล้วและตอนนี้ทีมไทยก็ถือว่ามีผู้เล่นชุดที่มีความสามารถไม่แพ้กันในตอนนั้นเนี่ยครับคือยุคเจ็ดเซียนเราก็มีโอกาสที่จะไปเยอะมากๆนะแต่จวนจะได้ก็ไม่ได้ครับมีหลายเหตุการณ์มากที่เราน่าเสียดายที่จะไปโอลิมปิกตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เรามีสิทธิ์จะได้ไปสำหรับสาวไทยนะครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนต่างชาติที่ได้เข้ามาคอมเมนต์พูดถึงไทยเราฝรั่งเองก็ยังหวังให้เราไปเล่นโอลิมปิกนะครับน่าจะสร้างสีสันได้เยอะมากเลยเพราะแน่นอนว่าทั่วโลกชอบการเชียร์ของเราชอบการเล่นของสาวไทยเราอยู่แล้วแฟนคลับมีทั่วโลกจริงๆส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นเรื่องราวของลีกเกาหลีกันบ้างครับที่เมื่อวานเกมล่าสุดระหว่างฮุนไดต้นสกัดของวิภาวีพบกับ ไอ บี เค Outpost ครับต้นสกัดของพรพรรณและก็เป็นฝั่งของจ่าฝูงฮุนไดที่ชนะไปสามต่อสองโดยรูปเกมเกมนี้ ไอ บี เค เล่นดีมากครับแต่ว่ามาเสียสมาธิในช่วงท้ายของการแข่งขันเป็นแบบนี้ตลอดจริงๆแต่สิ่งที่น่าห่วงไปกว่านั้นครับก็คืออาการบาดเจ็บของพรพรรณที่ในช่วงที่สี่เนี่ยเหมือนเจ้าตัวปวดไหล่หรือว่าเจ็บไหล่ในการแข่งขันนะครับต้องให้ทีมแพทย์เนี่ยเข้าประคบช่วยซึ่งหลังเกมนี้โค้ชคิมโฮซอนเองก็ได้ออกมาอัปเดตแล้วว่าอาการของพรพรรณนั้นเป็นยังไง คือโค้ชคิมเนี่ยเขาบอกว่าอาการของพรพรรณตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางแพทย์เนี่ยได้ตรวจสภาพร่างกายร่วมกับซอยจองมินที่มีอาการบาดเจ็บในเซตที่สี่เขาบอกว่าพรพรรณเนี่ยรู้สึกมีอาการบาดเจ็บก่อนการแข่งขันแล้วเหมือนบาดเจ็บที่ไหล่ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับพรพรรณแต่ก็ต้องยังรอดูอาการอยู่ครับต้องให้ทีมแพทย์วินิจฉัยออกมาว่าพรพรรณจะบาดเจ็บหนักขนาดไหนเนี่ยแหละครับคืออีกหนึ่งผลเสียที่สาวไทยเราไปเล่นลีกต่างประเทศแล้วโปรแกรมการแข่งขันชุกโปรแกรมการแข่งขันหนักขนาดนี้อย่างลีกเกาหลีเป็นผู้เล่นตัวหลักของไทยเราด้วยครับพรพรรณเป็นตัวเซตตัวหลักเลยถ้าเกิดขาดพรพรรณไปเนี่ยมิติเกมของสาวไทยเราแย่แน่ๆและอีกคนนึงก็เป็นวิภาวีครับที่มีอาการบาดเจ็บ แต่ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะเริ่ม warm up กับเพื่อนร่วมซ้อมกับเพื่อนได้แล้วโค้ชของฮุนไดก็บอกว่าอาการของวิภาวีเนี่ยยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเขาก็เลยไม่อยากส่งลงสนามแต่อาการก็ดีขึ้นตามลำดับคนที่น่าห่วงจริงๆก็น่าจะเป็นพรพรรณนี่แหละครับลีกเกาหลีการแข่งขันเนี่ยชุกมากแน่นอนว่ามันอาจจะส่งผลเสียต่อทีมชาติไทยของเรา ในการแข่งขันเนชั่นลีกและก็ลุ้นการไปโอลิมปิกในครั้งนี้ต้องภาวนากันเลยครับว่าอย่าให้พรพรรณบาดเจ็บอย่าให้วิภาวีบาดเจ็บและก็อย่าให้สาวไทยของเราบาดเจ็บครับแข่งขันกันให้เต็มที่รอตามรอเชียร์กันได้เลยนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์แบบนี้การอัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ